พื้นที่ทำงานถือได้ว่าเป็นอีกพื้นที่สำคัญในชีวิตประจำวันของทุกคน พื้นที่สำนักงานและสภาพแวดล้อมการทำงาน ซึ่งได้รับการออกแบบที่ดีนั้น นอกจากจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรแล้ว ยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต และยังนำไปสู่จุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอีกด้วย
วันนี้ roomDesignReview พามาเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ของบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยภายใต้แบรนด์จระเข้ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์วัสดุก่อสร้าง ทั้งระบบกันซึม ปูนกาวยาแนว และเคมีภัณฑ์ต่างๆ จนถึงวันนี้จระเข้คอร์ปอเรชั่นดำเนินกิจการมายาวนานกว่า 28 ปีค่ะ และสำนักงานแห่งใหม่ย่านกรุงเทพกรีฑาแห่งนี้ ก็คืออีกการเติบโตก้าวสำคัญ และเป็นศูนย์รวมของทุกฝ่ายงาน ภายใต้การออกแบบที่ตอบโจทย์ทั้งด้านธุรกิจและความสุขของพนักงานทุกคนค่ะ และเช่นเคยค่ะ รูมสรุป 3 ไอเดียการออกแบบที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกัน ตามไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ไอเดียแรกที่น่าสนใจอยู่ที่ตัวอาคารสำนักงานหลักค่ะ ตัวอาคารได้แรงบันดาลใจจากจระเข้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ สื่อถึงความเหนียวแน่น แข็งแกร่งทนทาน สะท้อนถึงคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์และก็แนวคิดขององค์กร ความน่าสนใจอยู่ที่การถอดรหัสสัญลักษณ์สู่งานออกแบบสถาปัตยกรรมที่มั่นคง สง่างาม และก็ยังเป็นมิตรกับผู้ใช้งานค่ะ หากมองจากภาพรวมอาคารสำนักงานหลักนี้ประกอบด้วย 3 อาคารย่อยที่ออกแบบให้เชื่อมต่อกันค่ะ โดยมีเปลือกอาคารภายนอกที่โอบล้อมให้ดูคล้ายเป็นอาคารเดียว รูปทรงจระเข้ตวัดหางได้รับการลดทอนให้กลายเป็นเปลือกอาคารที่มีลักษณะคล้ายรูปทรงหลายเหลี่ยมหรือโพลีกอน โดดเด่นด้วยเส้นสายเรียบเท่และทันสมัย นอกจากนี้ยังกรุด้วยวัสดุอลูมิเนียมคอมโพสิตที่เปลี่ยนสีไปตามการตกกระทบของแสงทำให้ภาพลักษณ์ของสถาปัตยกรรมแปรเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของวันค่ะ
บริเวณทางเข้าหลักของอาคารมีลักษณะเป็นสเปซเปิดโล่งแบบกึ่งกลางแจ้ง นอกจากจะช่วยขับเน้นพื้นที่ทางเข้าให้โดดเด่น ยังช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างอาคารอีกด้วย เมื่อเข้าไปด้านในจะพบกับพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาของบริษัทในพื้นที่ทรงกระบอก ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากไซโล ถังขนาดใหญ่ที่ใช้บรรจุปูนซีเมนต์ นอกจากนี้ยังมีคอลเลกชันของสะสมและงานศิลปะเกี่ยวกับจระเข้ของคุณกองกูล อรรถสารประสิทธิ์หนึ่งในผู้ก่อตั้งที่จัดแสดงอยู่โดยรอบ อีกด้านของพื้นที่ชั้นหนึ่งยังมี Co-working Space ที่เป็นทั้งส่วนต้อนรับลูกค้าและเป็นพื้นที่ทำงานระดมสมองของพนักงาน ภายในออกแบบให้มีบรรยากาศสบายๆ อบอุ่นเหมือนคาเฟ่และสดชื่นมีชีวิตชีวาด้วยสวนแนวตั้ง
ตอนนี้เราอยู่กันบนพื้นที่อาคารสำนักงานค่ะ อาคารแรกทางด้านหน้าเป็นเหมือนส่วนหัวของจระเข้เป็นพื้นที่ของผู้บริหารผู้กำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กร ส่วนอาคารกลางซึ่งเปรียบเสมือนลำตัวของจระเข้เป็นพื้นที่ของฝ่ายการเงิน และอาคารทางด้านหลังเป็นพื้นที่ของฝ่ายขายและฝ่ายการตลาด ซึ่งเปรียบเสมือนหางของจระเข้ที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าค่ะ และไอเดียที่ 2 ที่น่าสนใจนะคะ คือการออกแบบพื้นที่ภายในให้เชื่อมโยงกับเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ เช่นการใช้องค์ประกอบยูนิตรูปทรงหกเหลี่ยม ที่สื่อถึงเกล็ดจระเข้นำมาจัดวาง pattern เป็นโคมไฟบนฝ้าเพดาน หรือลวดลายบนพื้นพรมค่ะ นอกจากนี้ภายในห้องประชุมใหญ่ยังมีการออกแบบระนาบเพดานด้านบนให้มีลักษณะลดหลั่นเป็นขั้นเหมือนแนวเกล็ดจระเข้ส่วนเส้นสายบนผนังก็เปรียบได้กับสายน้ำค่ะ รวมถึงมีการใช้ชุดสีอัตลักษณ์องค์กรที่ช่วยเพิ่มชีวิตชีวาให้กับพื้นที่ต่างๆภายในสำนักงานอีกด้วยค่ะ
ในส่วนของพื้นที่สำนักงานเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์จระเข้เกือบทั้งหมด ตั้งแต่งานผนังจรดพื้น ไม่ว่าจะเป็นสีฉาบตกแต่งสร้างลายต่างๆ วัสดุตกแต่ง สีทาอาคาร ไปจนถึงซีเมนต์ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของพื้น นอกจากจะเป็นการนำเสนอภาพรวมของผลิตภัณฑ์ให้กับผู้มาเยี่ยมเยือนแล้ว ยังเป็นการเปิดโอกาสให้พนักงานทุกฝ่ายได้ลองสัมผัสและทดลองใช้ผลิตภัณฑ์จริงอีกด้วย
และไอเดียสุดท้ายอยู่ในอาคารด้านหลังสุดค่ะ อาคารนี้เป็นพื้นที่นันทนาการสำหรับทุกคนภายในบริษัท นอกจากพื้นที่สำหรับรับประทานอาหารแล้วยังมีพื้นที่ออกกำลังกายอย่างฟิตเนส และก็คอร์ตแบดมินตันอีกด้วย ส่งเสริมให้พนักงานทุกคนในครอบครัวจระเข้มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว ความสุขของพนักงานทุกคนยังเป็นจุดกำเนิดของพลังสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างการออกแบบพื้นที่สำนักงานที่มุ่งสร้างสมดุลระหว่างพื้นที่ใช้ชีวิตและพื้นที่ทำงาน ไปพร้อมๆกับการต่อยอดทางธุรกิจและสื่อสารภาพลักษณ์องค์กรค่ะ เพราะรูมเชื่อว่าการออกแบบที่ดีสำคัญสำหรับทุกพื้นที่ และพบกับ roomDesignReview ได้ใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ